สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยกันนะฮะวันนี้วันที่ 8 นะครับ เดือนมีนา 2567 นะครับอิชิอินะก็ได้ประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลช้างศึกนะครับ ที่จะสู้ศึกในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะครับ นัดที่ 3 นัดที่ 4 นะครับ ในเดือนมีนาคมนะครับ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ โดยทั้งหมด 23 คนนั้นก็ประกอบไปด้วยนะผู้รักษาประตูมี 3 คนนะครับ คนที่ 1 นะครับ ปฏิวัติคำไหม จากแบงคอกนะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเอง คนที่ 2 สรานนท์อนุอินทร์นะจากเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็ คนนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่มาจาก อุทัยธานีนะครับ นั่นก็คือบุญเกียรติวงศาแจ่มนะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์มากคนนี้ ติดมาก็ รอดูฟอร์มนะในทีมชาติกันนะว่าจะเป็นยังไงนะมีโอกาสหรือเปล่า ส่วนกองหลังนะประกอบไปด้วยธีราทรบุญมาทัน พรรษาเหมวิบูลย์นะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเอเลียสดอเลาะจากบาหลีจาก อินโดนีเซียนะครับแล้วก็นิโคลัสมิเกลสันจากโอบีโอเดนเซ่นะครับจากเดนมาร์ก สุพนันท์บุรีรัตน์ จากการท่าเรือสันติภาพจันง่อมจาก BG ปทุมนะครับกฤษดากาแมนก็นี่ก็จาก BG เหมือนกัน แล้วก็มี สุพรรณทองสมนะที่เป็นเซนเตอร์จาก ทรูแบงคอกนะครับ ส่วนกองกลางนะครับประกอบไปด้วยชนาธิป สรงกระสินธ์สารัชอยู่เย็นนะครับจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับสุภโชคสารชาติจาก ฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรบดินทร์ผาลา จากการท่าเรือวีระเทพป้อมพันธ์ ปกเกล้าอนันต์และก็ลุงรัตจาก ทรูแบงคอกยูไนเต็ด พีรดลฉ่ำรัศมีจาก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ และก็เมืองทองติดมานะในแดนกลางนั่นก็คือเจริญศักดิ์วงกรนั่นเองนะครับ เมืองทองติดมาในกองกลางเนี่ยคนหนึ่งส่วนกองหน้านะมี 3 คนก็ประกอบไปด้วยสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ สุพนัทเหมือนตาจาก OS ลูเวนนะ และก็มีปรเมศอาจวิไลนะครับโอ้ปรเมศติดมานะในทีมชุดนี้ ต้องมาดูว่าปรเมศเนี่ยจะ โชว์ฟอร์มในการซ้อมได้ดีมากแค่ไหนนะครับ จะมัดใจอิชิได้หรือเปล่านะที่จะเบียด ลงตัวจริงนะครับสำหรับกองหน้า 3 คนนี้นะครับ ถือว่า เป็นกองหน้าดาวรุ่งเลยนะ เข้ามาทดแทนพี่ๆรุ่นใหญ่ได้นะครับสำหรับ 3 คนนี้นะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อ 23 ขุนพล ชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ที่จะเตะกับเกาหลีใต้ในเดือน มีนาคมนะครับกลางเดือนที่กำลังจะถึงเนี่ยก็จะเข้าเก็บตัวกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับ ลาไปก่อนครับผม